ครับ
สวัสดีค่ะเนี่ยค่ะร้านเสื้อผ้า
ครับ นี่ร้านเสื้อผ้าสวยมากครับ
ค่ะ เรามีเสื้อคลุมจำหน่ายค่ะ ตัวละสองร้อยบาท เป็นเสื้อคลุมมาจากเมืองเหนือนะคะ
โอ้เสื้อคลุมจากเมืองเหนือ
ใช่ค่ะเราได้จากร้านเมืองเหนือ
สวยมากเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอ่า เสื้อยืด เอ่อเสื้อยืดกกอกผ้าคอตตอนร้อยเป้อร์เซ็นต์นะคะ
โอ
ตัวละร้อยแปดสิบบาท
เสื้ออันนี้เป็น เป็นเสื้อยืดกกอก
แมนเสื้อยืดกกอกสกรีนหน้าหลังข้างหลังเป็นภูเหล็กไฟค่ะ
นะครับ ครับ
ตัวนี้ แล้วเราก็มี
ไอเดียดีเนาะทำเสื้อออกมาสวย
ครามแท้ออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ผ้าครามค่ะ
โอ้ คามนี่คือเป็น
เอ่อ
ที่ขึ้นชื่อของที่สกลนครเลยนะครับ
สกลนครใช่ค่ะพอดีเราเลยลองมาเผื่อว่าอยากเอ่อลูกค้าใกล้หนาวแล้ว ลูกค้าอาจจะอยาก ไว้คลุม อุ่นดี
ครับโอ้
แล้วก็เป็นเอ่อเป็นการย้อมจากเอ่อธรรมชาติค่ะ
ครับ
ไม่ไม่มีสารเคมีปนเปื้อนก็เลยบอกว่าเป็นครามออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
ผืนนี้ผืนนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะคะผืนนี้ลาย
ครับ เป็นผ้าเป็นผ้าพันคออ๋อผ้าคลุมไหล่นะครับ
ผ้าคลุมไหล่ เป็นผ้าคลุมไหล่เป็นผ้าพันคอได้สองอย่าง
หน้าหนาวนี่เหมาะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับใกล้นั่นนะ
เข้ากับบรรยากาศ
ครับผม
แล้วก็เรามีผ้าคลุมธรรมดา เป็นผ้าคลุมธรรมดา ลายดอกไม้สวยๆนะคะ ผืนแบบนี้จะประมาณร้อยห้าสิบบาท
ครับ
ค่ะเราขายในหน้าร้าน
อืม ก็ราคาก็ไม่แพงนะครับ
ใช่ค่ะ ราคาเบาๆ
ครับ
มีลายสวยน่ารัก มีหลายแบบหลายลายที่
หลายสี
ใช่หลายสีหลายลายนะคะ
ครับ ถ้าสนใจก็
ใช่
ค่อยทักมาเดี๋ยวมีเบอร์ติดต่อให้ท้ายคลิปนะครับ
มีเบอร์ร้านนะคะ ใช่ค่ะ
ครับ
ติดต่อได้ ค่ะ
ไอ ดี ไลน์ก็อันเดียวกันนี่กับเบอร์โทรใช่เบอร์โทรใช่ไหมครับชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ ใช่ ร้านเตยปลาร้าค่ะ
เตยเตยปลาร้า
ใช่ค่ะ
ครับ
ร้านเตยปลาร้าค่ะ
ขายปลาร้าด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มีปลาร้าตอนปลาร้าปลานิลจะอยู่อีกร้านหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ อ๋ออยู่ทางนู้นนะครับถัดกันไป
ตรงนู้นใช่ค่ะ แล้วก็ที่บ้านทำโฮมสเตย์ด้วยนะคะ
อ๋อที่บ้านโฮมโฮมสเตย์ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ก็เป็นเบอร์นี้เหมือนกัน เป็นโฮมสเตย์บ้านยายอุ่นค่ะ
บ้านยายอุ่นอยู่อยู่หมู่บ้านกกอกนี่เหรอครับอ๋อครับผม
อยู่กกอกเลยใช่ค่ะเป็นบ้านของยายอุ่นโฮมสเตย์
ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีบริการอะไรมั่งครับอยู่ในอาหารอะไรอย่าง
เผื่อว่าลูก เอ่อมีอาหารอาหารเย็นแล้วก็อาหารเช้า สองร้อยต่อคนต่อคืน
อ๋อครับผม
ใช่ค่ะ ที่นอนนอนได้อยู่แปดคนต่อหนึ่งคืน
ครับผมครับ
ใช่
พอดีเลยพูดถึงโฮมสเตย์มาแล้วเนี่ยผมมีคำถามหนึ่งจากแฟนคลับที่คอมเมนต์ใต้คลิปผมก็คือว่า
ว่า ว่า
แฟนคลับอยากมาเที่ยวบ้านกกอกครับแต่ว่าไม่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 มารถ
ค่ะ
ยนต์ส่วนตัวจะมาเครื่องบินแล้วก็มาลงที่สกลนครอย่างเงี้ยครับจะมาที่บ้านกกอกได้อย่างไรครับ
ค่ะ เอ่อเราต้องต้องดูก่อนว่าลูกค้าต้องการบริการแบบไหน
อืม
แต่เรามีรถที่จะไปรับลูกค้าได้จากสนามบินถ้าถ้าสมมติว่าบินบินมานะคะที่สกลนครเราก็มีรถที่จะไปรับกับลูกค้าแต่เราจะคิดค่าน้ำมัน
อืมคือ ครับครับ
ค่ะ
อืม
เป็นเที่ยว
ครับ อ๋อครับคือสามารถโทรมาติดต่อที่เบอร์นี้ได้เลยแล้วก็มาคุยกันนะครับว่า
เที่ยวละ ที่เบอร์นี้ได้เลยแล้วมาคุยกันว่า
ครับ
จะอยากได้บริการแบบไหนหรือว่ามีบริการ
อ่าแบบไหน โอเคเลยครับแบบนั้น
เที่ยวแนะนำเที่ยวอย่างนี้ก็มีค่ะ
ครับผม
มีมีบริการนำเที่ยวด้วย
อืมโอ้ดีมากเลยครับเนี่ย
ก็ ที่เบอร์นี้เลยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะเบอร์นี้เลยนะคะ
แสงแสงมันหันอ่าครับ
ใช้ได้ไหมคะ
อ่าขึ้นเลยครับ
เบอร์นี้ค่ะ
นี่เบอร์นี้นะครับติดต่อได้เลยนะครับทั้งที่พัก
ใช่ ค่ะสอบถามได้
นะครับรถรับส่งที่เที่ยวถ้าเราอยากจะมาบ้านกกอกเนี่ยนะครับ
ที่พัก
ก็คือ
เรียนเชิญ
รถโดยสารนี่จะไม่มีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไม่มี
ครับเพราะว่าบ้านกกอกเนี่ยจะไกลจากอ่าที่จังหวัด สกลนคร
ใช่
เยอะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าไปมาก็คือเรื่องรถนี่ไม่สะดวกแต่ว่าถ้าต้องการอำนวยความสะดวกก็ติดต่อเบอร์นี้เลยนะครับ
ต้องการบริการเอ่อแบบไหนก็ติดต่อสอบถามได้ก่อนเลยค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเอ่อแม่ค้าจะได้จะได้บอก ถูกว่าจะลูกค้าชอบแบบไหนประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ถามถามได้เข้ามาได้เลยค่ะ
ครับ ครับแล้วก็
ไม่ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าสอบถามได้
ครับ สอบถามได้
เราเรามีคำตอบให้
ครับไม่มาก็ไม่เป็นไรไม่บริการก็ไม่เป็นไรนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
ยินดีค่ะยินดียินดีให้บริการ
ครับ แล้วก็อยากให้แม่ค้าพูดถึงตลาดน้อยบ้านลุงพลเราหน่อยครับ
ตล ตลาดน้อยบ้านลุงพลนะคะอยากแนะนำว่าเป็นตลาดเล็กๆน่ามาเดินมากเลยเพราะตอนนี้มันแบบเราจะอยู่กันแบบ
ครับ
พี่แบบน้องแบบพี่แบบน้องค่ะเราพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันตลาดน้อยของเราก็มีผลิตภัณฑ์สิ่งของของฝากอะไรเยอะมากเลยค่ะแม้แต่นี่อย่างเงี้ยอย่างเช่นเนี่ยแนะนำนะแนะนำนะอันนี้เขาเรียกว่าเห็ดหอมใช่ค่ะเนี่ยเห็ดหอมหอมมากหอมน่าทานเพราะว่าเราได้จากภูเหล็กไฟ
ครับ ครับอืมเห็ด อืม ครับ
ใช่ค่ะเราเราจะได้จากภูเหล็กไฟใช่เห็ดชนิดนี้หนึ่งปีทานได้ครั้งเดียวนะคะหนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวออกแค่ครั้งเดียวใช่
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็มีกล้วยมีขนมหวาน มีอันนี้ด้วยหมากกระบก
หมากบกครับ
ใช่หมากกระบก
ครับผลไม้
ใช่ค่ะ ผลไม้นี่เราก็ได้จาก
สำหรับเด็กสมัยโบราณเลยครับเนี่ย
<laughs> ใช่ค่ะใช่
ครับ ผมก็เคยทานครับ
ใช่อันนี้อันนี้ผ่ายากเพราะเราต้อง
ครับ
เราต้องได้จากภูภูเขาซะก่อนเราเรากลับมาเราถึงเราจะได้ผ่าผ่าได้ถึงจะได้ประมาณนี้ค่ะหมากกระบก
ครับ ครับแล้วก็เชิญชวนมาเที่ยวกกอกเราหน่อยครับ
แล้วก็ เชิญชวนนะคะเชิญเลยนะอยากอยากให้มาเที่ยวกันค่ะตลาดน่าชมมาก
ครับ ครับบรรยากาศดีด้วยครับ
น่าเดินบรรยากาศดี ใกล้ใกล้ปลายฝนและก็ต้นหนาวแล้วนะคะน่าเดินมากเลย
ครับ
โอ้บ้าน
บรรยากาศ
ครับ
ลุงพลหลังใหญ่
เย็นสบาย
ครับตลาดน้อยบ้านลุงพล
ไม่
อ๋อนี่ตลาด
บรรยากาศดีๆ อยากบอกอยากอยากบอกว่าอยากเชิญชวนทุกท่านนะคะ ให้มาชม
ครับ
ที่ตลาดน้อยบ้านลุงพลณบ้านกกอก
ครับขอบคุณ
ตำบลกกตูม ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะแอด
อ่าเดี๋ยวโอกาสหน้าก็จะมาเยี่ยมใหม่นะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะยินดีค่ะ
ครับ
ยินดีนะคะ
ครับ